พี่บอสผมยกของนิดนึง ครับพี่บอสพอได้ยินไหม
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ครับ
อ๋อผมเปิดโฟนอยู่นะครับพี่
อ่าอ่า
อ๋อพอดีถือนู่นถือนี่ไปด้วย
<laughs> ได้ได้ครับ
อืมพี่บอสตอนนี้ทำอะไรอยู่สวนนะครับพี่
ก็เลยดูน้องมันทำยางแผ่นอยู่ลองดูมันกำลังรีดยางรีดแผ่นยาง
อืม
ครับ
มีสวนอยู่เยอะเลยนะพี่บอส
ก็620 630
อืมครับผม
อืมครับ
ผมยังงงว่าเอ๊ะทำไมคนมีสวนยางขนาดนี้ยังมาเล่นดนตรีได้ด้วยใจรักอะเนาะ
ไม่ใช่แล้วผมเล่นมานานแล้วไอ้นี่สวนยางที่บ้าน
อ๋อครับผม
เออของที่บ้านของที่บ้าน ของพ่อของแม่ครับ
อืม
อืม
แล้วก็ยังไงครับว่าแฟนพี่มีปัญหาว่าจะให้โอนค่าน้ำมันอะไรไปก่อนเหรอ
ใช่ใช่
อืม ก็ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมจัดการให้ก็คือ
อ่า
ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจัดการให้ครับก็
อ่า
เดี๋ยวพี่วัดติดธุระอะไรปะครับช่วงนี้
ไม่ไม่ครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองจะออกจากสวนแล้วเดี๋ยวออกไปทานข้าวด้วย
อ๋อ คุยกันได้ไหมก็เดี๋ยวแพ็คของแพ็คอะไรก็เดี๋ยวส่งได้นะ
ครับ ได้ได้ไม่มีปัญหานะครับเรื่องไม่มีปัญหาแล้ว
อ๋อพี่วัดทำไมชื่อจริงพี่มันเหมือนในเนี่ยพี่เหมือนกับฝรั่งอ่ะพี่
ครับ ก็ผมลูกครึ่งเยอรมันนะ
ลูกครึ่งอะไรนะครับ
เยอรมันเยอรมัน
อ๋อลูกครึ่งเยอรมันเลยแต่เป็นคนใต้เนาะ
ใช่ใช่แม่ใช่
จังหวัดไหนครับพี่บอส
สงขลา
อ๋อสงขลาใช่ไหมฮะ
อืมอืม
เออเจ๋งดีผมจะอยากรู้จักพี่แล้วอยากแบบว่า